เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
ก่อนที่เราจะไปฝึกโยคะกับบ้านโยคะนะคะเราฝึกตัวเองก่อนด้วยท่าง่ายๆค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะคุณมีอุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อย คือดิฉันว่าทุกสำนักงานนะที่ทำงานก็ต้องมีอยู่แล้วนั่นก็คือ ถังขยะนั่นเอง จะมีขยะหรือไม่มีขยะก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะคุณ สิ่งวิธีทำการออกกำลังกายก็นั่งอยู่กับเก้าอี้เนี่ยแหละแล้วใช้ถังขยะเป็นตัวช่วย อ่ะพร้อมนะถังขยะตั้งข้างหน้าปุ๊บขา การออกกำลังกายอันนี้จะได้ต้นขาด้านบนและท่อนขาด้านล่าง กล้ามเนื้อมันจะได้ใช้ พร้อมนะคะคุณก็นั่งอยู่อย่างนี้นะคะทำคอม โทรศัพท์คุยกับลูกค้านู่นนี่นั่นเธอเหรอคะขาจ้าจ๋าแล้ว เราเอาขาหนีบถังขยะไว้อ่ะแล้วยกขึ้นมา แล้วบีบเอาขาซ้ายกับขาขวาเนี่ยบีบถังขยะ ซึ่งถังขยะที่คุณเลือกใช้อ่ะก็ไม่ใช่ถังขยะแบบว่าที่บีบแล้วแตกแล้วก็ออกมาก็ต้องมีความแข็งแรงนิดนึงคุณบีบแล้วเกร็งตอนนี้คุณจะรู้สึกเลยคุณรู้สึกคุณลองทำนี่โอ้โหขาด้านในรู้ได้ใช้เลย คนขาด้านในนะคะยันไปถึงด้านล่างโอ้โหนี่หน้าขาใช้หมดเกร็ง นะแล้วก็โทรศัพท์ไปค่ะออเดอร์ของนะคะค่ะอะไรคะซื้อหมดเลยอู้ตายดีใจจังเลยค่ะแต่เกร็งอยู่เกร็งอยู่เกร็งอยู่อ๋อค่ะเห็นไหมโทรศัพท์ไปได้ขาด้วยอะไรด้วยได้ขายของด้วยเลิศเกร็งไปเซตหนึ่ง10 วิ นะจะทำกี่เซตก็เรื่องของคุณได้เลย34เซตนะจ๊ะทำต่อเกร็งไปเกร็งขา อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ